วันนี้เมื่อช่วง 7 ปีก่อนนะครับ เราต้องขออนุญาตต้นคลิปย้อนความทรงจำกันสักนิดหนึ่ง เวนรูนี่ในวัย 32 ปีนะตอนนั้นสามารถทำลายสถิติดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันซึ่งปู่บ๊อบบี้ชาลตันทำเอาไว้เดิม 249 ประตู ประตูที่ 250 ที่รูนี่สามารถทำได้นะครับ เกิดขึ้นในเกมที่แมนยูบุกไปเยือนสโต๊กซิตี้วันนั้นใส่ชุดเยือนสีน้ำเงิน เกมทำท่าว่าจะจบลงด้วยการพ่ายแพ้ของแมนยูแต่รูนี่ก็สามารถเซฟ1แต้มสำคัญให้กับทีมได้สำเร็จนะครับ ยิงฟรีคิกในช่วงนาทีบาป 90+4 และ 253 ประตูนะครับ ที่เป็นสถิติสูงสุดตลอดกาลนะ top scorer ของแมนยูที่รูนี่สามารถทำเอาไว้ ก็ยังคงยืนยงคงกระพันจนถึงณปัจจุบัน แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในอีก 5 10 15 20 หรือว่ายาวนานกว่านั้น จะมีใครสามารถทำลายสถิติตรงนี้ของสุกรโลกันได้หรือไม่นะครับ ก็ต้องรอคอยกันต่อไปครับเด็กผีหวังว่าจะได้เจอคนคนนั้นเร็วๆนี้ แต่ที่แน่ๆนะถ้าเกิดถามความเห็นผม ไม่น่าใช่เจ้าของเสื้อหมายเลข10คนปัจจุบันนะครับดร.แรชชี่ <laughs> แรดฟอร์ดเพิ่งยิงไป127 ประตูโอ้โหอีกห่างไกลเลยอีกยาวไกลมาก ปีนี้เพิ่งยิงไป4ลูกเองนะครับ แล้วก็เจ้าหนูไครูนี่ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของรูนี่นะครับในวัย 14 ขวบ ล่าสุดก็ทำไป 2 ประตู 2 แอสซิสต์พาทีมชุดเยาวชนถล่มลีดส์ยูไนเต็ดไป 6 ประตูต่อ 0 ก่อนอื่นนะครับ ต้นคลิปสวัสดีแฟนช่องทุกท่านคลิปสรุปข่าวประจำวันที่ 22 เดือน 1 ปี 2567 ขอคนละ 1 ไลค์ 1 การกดติดตาม ขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนนะครับ FS Autograph เพจขายของสะสมฟุตบอลลิขสิทธิ์แท้ 100% ทั้งแบบพร้อมส่งและก็พรีออเดอร์มีสินค้าหลากหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นลายเซ็นหุ่นจำลองรูปปั้นโมเดล รูปพร้อมกรอบเสื้อฟุตบอลและของที่ระลึกอีกมากมายที่คัดสรรมาเป็นอย่างดี อันนี้เป็นตัวอย่างนะ อัลบั้มรวมสินค้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็มีของทีมอื่นด้วยสามารถไปเลือกซื้อเลือกสั่งกันได้นะครับ ที่เพจนะฮะผมจะทิ้งช่องทางเอาไว้ที่คอมเมนต์ปักหมุดวิดีโอ YouTube ด้านล่าง เราหยุดลงคลิปในช่องไปประมาณวัน 2 วันนะครับ เนื่องจากผมมีภารกิจไปเข้าร่วมการแข่งขัน Idol League แล้วเดี๋ยวเราค่อยคุยกันท้ายคลิป แต่ก่อนอื่นเลยต้นคลิปต้องขออนุญาตอ่านข่าวที่สำคัญมากๆ ในช่วงเมื่อวานที่ผ่านมานะฮะ เป็น Breaking News สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันนี้ไล่เรียงไทม์ไลน์ไปก่อนนะครับ รายงานเริ่มต้นมาจากเดวิดออสตินผู้สื่อข่าว tier หนึ่งเปิดเผยว่าแมนยูกำลังแต่งตั้งโอมาเบอราดาที่เป็นอดีตประธานเจ้าที่ฝ่ายปฏิบัติการฟุตบอลของแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งยืนยันแล้วว่าเจ้าตัวลาออกแล้ว ก็เลยใช้คำว่าเป็นอดีตนะ เพราะว่าลาออกแล้ว ก็จะแต่งตั้งชายคนนี้นะครับมาเป็น CEO คนใหม่ของสโมสร ส่วนชองบลองที่มีข่าวแต่เลิกเดิมทีว่าจะมาเป็น CEO นะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าเจ้าตัวนั้นจะมีบทบาทมาทำหน้าที่เป็นตำแหน่งใดให้กับแมนยูไนเต็ด โดยประวัติการทำงานคร่าวๆของเบอราด้าคนนี้นะครับ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเชี่ยวชาญด้านการบริหารจัดการธุรกิจ เคยทำงานให้กับบริษัทคมนาคมในอิตาลี แล้วก็ มาทำงานเป็นหัวหน้าฝ่ายสปอนเซอร์ให้กับทางบาร์เซโลนาก่อนที่จะมาทำงานให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งผู้อำนวยการด้านการขายเชิงพันธมิตร หรือว่าดำรงตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการ ตั้งแต่ช่วง 2016 ซึ่งก็ดูแลหมดเลยนะครับ ทั้งซิตี้ฟุตบอลกรุ๊ปหรือแม้กระทั่ง สโมสรที่เป็นพันธมิตรนั่นก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเอง ข้อมูลข่าวเสริมจากไมค์คีแกนของ Daily Mail แล้วก็แซมลีจาก The Athletic UK นะครับ แซมลีเป็นนักข่าวสายตรงของแมนซิตี้เปิดเผยว่าแต่เลิกเดิมทีโอมาเบอราด้าคนนี้ถือว่าเป็นบุคลากรคนสำคัญมากๆอีกคนหนึ่ง ของการบริหารจัดการนะครับหลังบ้านของแมนซิตี้แล้วก็เคยเป็นอดีตตัวเต็ง ที่จะมาทำงานเป็นผอ.กีฬาคนต่อไปของแมนซิตี้ คือถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งผอ.กีฬาเบอราด้าคนนี้แหละ ที่เป็นตัวเต็งจะมาทำงานในส่วนตรงนี้แทนนะครับแต่ล่าสุดเขาก็ มาทำงานเป็น CEO ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทางด้านของ The Athletic นะครับเปิดเผยถึงปฏิบัติการความลับทางราชการ <laughs> คือข้อมูลในส่วนตรงนี้มันเป็นอะไรที่ไม่มีข่าวหลุดออกมาเลย มันเป็นการเจรจาที่เป็นความลับมากๆไม่มีใครทราบมาก่อนว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นคือพอเป็นข่าวปุ๊บสโมสรก็จัดการนะครับปิดดีลประกาศ official เลย ว่ากันว่าโอมาเบอราด้าคนนี้เคยปฏิเสธข้อเสนอนะครับ หลายๆสโมสรในพรีเมียร์ลีกที่ต้องการให้เขาไปเป็น CEO ก่อนหน้านี้ แล้วก็เขาตอบรับร่วมงานกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถือว่าเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์มากๆเลยนะเป็นข่าวเซอร์ไพรส์มากๆโดยการแต่งตั้งครั้งนี้ว่ากันว่าได้รับความเห็นชอบร่วมกันนะครับทั้งทางตระกูลเกลเซอร์และก็อินีออส ตระกูลเกลเซอร์เห็นถึงความสามารถในการหาสปอนเซอร์ การบริหารจัดการด้านการตลาดเรื่องของตัวเลขต่างๆถูกอกถูกใจปริงเกลเซอร์ ส่วนเรื่องของโปรเจกต์ด้านฟุตบอลเขาก็มีความสามารถนะครับแล้วก็เคยทำงานบริหารหลังบ้านให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ เท่ากับว่าเห็นตรงกันว่าชายคนนี้เหมาะสม ในการที่จะเข้ามานั่งเป็น CEO ให้กับแมนยูสามารถทำงานให้กับเกลเซอร์แล้วก็อินีออสได้เพิ่มเติมข้อมูลข่าวนะครับการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานครั้งนี้ จากตำแหน่งหนึ่งไปอีกตำแหน่งหนึ่งจากสโมสรหนึ่งไปอีกสโมสรหนึ่ง แถมในแง่ประวัติศาสตร์ความเป็นอริคู่ปรับร่วมเมืองทั้งสองสโมสรทำให้เบอราด้ารู้สึกหนักอกหนักใจพอสมควร แต่ก็ด้วยเรื่องของ ความเจริญในตำแหน่งหน้าที่การงาน ความท้าทายในการที่จะมาทำงานกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ยังคงมั่นใจว่าการสูญเสียบุคลากรนะครับ คนสำคัญหลังบ้านคนนี้ไป จะยังไม่กระทบกับโครงสร้างบริหารงานหลังบ้านของพวกเขา ที่สามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้นะครับ ภายใต้ การกำกับดูแลภาพรวมของโซเรโนประธานเจ้าหน้าที่บริหารงานคนปัจจุบัน อาจจะมีแฟนบอลบางส่วนนะครับ ตั้งข้อสังเกตหรือว่าตั้งข้อกังวลว่า การย้ายงานครั้งนี้มันจะไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับ 115 คดีของแมนซิตี้หรือเปล่า ทำไมเบอราด้าถึงออกมาได้ มันดูจะ เฮ้ย เราโชคดีขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> คือเราได้คนเก่งมาทำงานทุกคนดีใจนะครับ ประวัติโปรไฟล์ของเขาเนี่ย เก่งกว่าคนที่เคยทำงานกับแมนยูอย่างแน่นอนแหละ แต่ มันจะราบรื่นแล้วก็สวยหรูขนาดนั้นได้เหรอ ไม่ใช่ว่าเด็กผีเนี่ย มองโลกในแง่ร้ายหรือมองเรื่องที่มันแง่ลบเอาไว้ก่อน แต่ในอดีตที่ผ่านมา เราเคยเจ็บช้ำน้ำใจกันมา หลายครั้งต่อหลายหนแล้ว โดนหลอกมาก็เยอะนะครับ เกิดจับพลัดจับผลูมาทำงานให้กับแมนยูไปสักพักหนึ่งกำลังดีๆแล้วไปโดนร่างแหเรื่องของ 115 คดี ซึ่งอันนี้เราก็ไม่รู้นะเราก็ คิดไปแบบเรื่อยๆนะ ตามภาษาแฟนบอลถ้าเกิดไปโดนในส่วนของ 115 คดี หรือว่ามีเอี่ยวมีส่วนเกี่ยวข้อง เราจะทำยังไงล่ะทำให้หลายๆคนเนี่ยยังไม่ ถึงขนาดแบบมองโลกในแง่ดีขนาดนั้นนะครับ คืออาจจะมีบางคนที่แบบโอเค คิดว่ามันเป็นเรื่องดีแหละ แต่ว่า ขอดูผลงานที่เป็นรูปธรรมก่อนรอให้มันถึงเวลาก่อน แล้วค่อยชมเนี่ยก็ยังไม่สาย ตอนนี้ก็หอมปากหอมคอไปก่อนละกัน ยังไม่อยากอวยจะเป็นฟีลลิ่งประมาณนี้นะครับ ซึ่งข้อมูลข่าวตรงนี้นะครับ ผมนำมาจากนาซิกเลอร์ ที่เป็นผู้สืบข่าวสาย กฎระเบียบการบริหารงานจัดการหลังบ้านที่มันไม่ใช่ตลาดซื้อขายนักเตะนะ ในส่วนเรื่องตรงเนี้ยการบริหารทั้งหมดเนี่ย ผู้สืบข่าวคนนี้มีความน่าเชื่อถือสูงมาก รายงานข่าวว่าเบอราด้า ไม่ได้มีบทบาทหรือว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับงานดีลสปอนเซอร์หรือแม้กระทั่งค่าเหนื่อยนะครับที่เป็นในส่วนทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย โดนตั้งข้อหา 115 กระทงอยู่ รายงานเนี่ยระบุชัดเจนนะครับว่าไม่มีข้อบ่งชี้ใดๆที่เบอราด้ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดที่อาจจะเกิดขึ้นในส่วน 2 ตำแหน่งสำคัญนะครับอย่างผอ.กีฬาแล้วก็ head scout รายงานจากปีเตอร์ฮอลที่เป็นนักข่าวฟรีแลนซ์ของรอยเตอร์และก็สกายสปอร์ตเปิดเผยว่าแมนยูยังคงมีความจริงจังมุ่งมั่น แรงกล้าเลยนะเรื่องของความปรารถนาในการเจรจานำตัวแดนแอดเวิร์ด มารับตำแหน่งหน้าที่เป็นผอ.กีฬาของสโมสร ส่วนพอมิเชล อยากจะให้นั่งตำแหน่ง head scout ทีมอเวนเจอร์เลยหรือเปล่าเนี่ย ก็พอมิเชลนะครับมีข่าวว่าได้รับการทาบทาม ในตำแหน่งผอ.กีฬา ของทางสโมสรโรม่าด้วยก็ต้องมารอดูว่า จะยอมลดเรื่องของบทบาทตำแหน่งตรงนี้นะ มาทำงานให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือเปล่า มาช่วยๆกันเถอะ ได้ข่าวว่าตอนนี้ ย้ายบ้านมาอยู่แมนเชสเตอร์แล้วนี่พอมิเชลเนี่ยมาทำงานเป็น head scout ดีกว่า แกเป็นคนที่มี skill set ในการทำงานส่วนตรงเนี้ย head scout เนี่ยเทพที่สุดแล้วนะครับ ในส่วนของฟังก์ชัน skill การทำงานทั้งหมดนะ head scout เนี่ยดีที่สุดแล้วผอ.กีฬาเป็นได้นะครับเคยมีประวัติทำงานมาแต่ที่โดดเด่นที่สุดคือ head scout ส่วนของแดนแอดเวิร์ด เหมาะกับการมานั่งเป็นผอ.กีฬา คือถ้าเกิดเราได้เซตนี้เนี่ยหลังบ้านแมนยูจะเป็นรูปเป็นร่างมาก ก็หวังว่านะได้แต่หวังนะครับลึกๆว่า สโมสรของเราจะได้คนเก่งมีฝีมือมีความรู้ความสามารถมาทำงานตรงกับสาย แต่ต่อให้ผอ.กีฬาไม่ใช่แดนแอดเวิร์ดจะเป็นพอลมิเชลนะมานั่งผมก็ โอเคนะคือแม่งเก่งกว่าจอห์นเมอร์เทอร์ <laughs> พอมิเชลก็ดีนะครับแต่ว่าเลเวลสูงสุดที่มีข่าวคือ น้าแดนนั่นเอง อ่ะก็ ขอให้เป็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ครับทุกคน ผมเจอน้องนะ ไปดู Idol League เมื่อวานนี้นะครับหลายๆคนก็บ่นเรื่องของแมนยูมาให้ผมฟังซึ่งมันก็ค่อนข้างตรงกับที่เราคุยกันบางคนเนี่ยถึงขนาดบอกเลยว่าดู Idol League สนุกกว่าดูแมนยูเตะอีกพี่เนี่ยเห็นไหม ว่าแบบตอนนี้แม่ง งานไอ้บริหารจัดการหลังบ้านนอกสนามก็ปวดหัว ผลงานในสนามก็ไม่ดีอีกแฟนบอลเนี่ยเขาส่ายหัวเขาเบื่อกันมากเลยบางคน เห็นว่าดูดึกเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยอยากจะเปิดมาดูกันไม่ใช่ว่าเขาไม่รักทีม แต่บางทีมันเปิดมาดูแล้วแม่งเซ็งเนี่ยแม่งนอนไม่หลับ เฮ้ยยิ่งเตะกลางสัปดาห์ตี 3เนี่ยมันก็เสียสุขภาพเพราะว่าเวลามันไม่ค่อยจะเหมาะกับโซนเวลาเอเชียอย่างเรา ก็ได้แต่หวังว่าทั้งเรื่องนอกสนามนะครับการบริหารจัดการหลังบ้านหรือเรื่องในสนามนะเรื่องของฟอร์มการเล่น ทั้งแท็กติกการตัดสินใจของเทนฮากทัศนคติฟอร์มการเล่นในสนามของพวกตัวนักเตะ ทั้งหลายทั้งแหล่นี้มันจะดีขึ้น นะครับ เอาหน่อยเว้ยพวกมึงแม่งกูเบื่อจะด่าพวกมึงแล้วเนี่ย ข่าวต่อไปนะครับ ตอนนี้บรรดาสื่ออังกฤษ เริ่มโหมข่าวที่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มีกระบวนการพูดคุยเบื้องต้นกับเอเย่นต์ส่วนตัวของ ชูโปโมติง กองหน้าโตเก๋าวัย 34 ปีของบาเยิร์นมิวนิกอยากได้ตัวชูโปโมติงมาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัว ทางโรมาโน่นะครับเรียนข่าวบอกว่าบาเยิร์นต้องการเก็บตัวนักเตะไว้กับทีม แต่ก็ไม่ปิดโอกาสนะ หากว่าชูโปโมติงนั้นเปิดกว้างอยากย้ายมา แบกนี่ <laughs> ท่านเทพโมติง อยากย้ายมาร่วมทีมแมนยูไนเต็ดในรูปแบบของสัญญายืมตัว ถ้าเกิดถามผมนะ ผมไม่ซีเรียสเลย ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามมาด้วยสัญญายืมตัว ผมต้อนรับทุกคนหมด เพราะว่า ถ้าเป็นสัญญายืมตัวนะ คือมันไม่ใช่ในลักษณะ ไปทุ่มเงินคว้าตัวมาแล้วก็เซ็น 3-4 ปีไงครับ ถ้าเอามาระยะสั้น เอามาเรื่องของ squad ขุมกำลังเชิงลึก หรือว่านัดไหนที่แบบเราต้องการเปลี่ยนนักเตะอีกสเปคหนึ่งในชูโปโมติงก็ เป็นกองหน้าที่มีประสบการณ์นะครับ แล้วเขาก็ ประมาณนึงนะ ถึงแม้ว่าฝีเท้าจะไม่ใช่ ระดับตัวท็อปหรือแบบระดับโลกอะไรขนาดนั้น แต่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดมา 6 เดือนเนี่ย ช่วยทีมได้ไม่มากก็น้อยอ่ะ ดูอย่างพี่มาโย่งวาเวคคอสเนี่ย ถึงแกจะไม่คมอ่ะ แต่แกมาเป็นตัววิ่ง pressing ช่วยประหยัดแรงมาคัดแรดฟอร์ดได้ เพราะว่าปีที่แล้วนี่เราเซตให้แรดฟอร์ดเป็นตัวจบสกอร์ อย่างไรก็ตามนะครับ มันใช่ว่าทุกอย่างจะง่ายดายตัวนักเตะอยากย้ายสมมุตินะ อยากย้ายมาเล่นให้กับแมนยูสัญญาระยะสั้น แล้วจะได้ย้าย มันต้องดูเรื่องของ การรับผิดชอบค่าเหนื่อย ซึ่งแมนยูก็ต้องดูว่า จะแบ่งจ่ายไหมหรือว่าจ่ายจำนวนเต็มรับผิดชอบแบบเต็มๆเลย ในส่วนของ ไอผมจะบอกว่าเงินกู้ <laughs> ไม่ใช่เงินกู้นอกระบบฮัลโหล เป็นในส่วนของเงินค่ายืมอ่ะ ซึ่งมันไม่ใช่ตัวเลขที่เยอะแยะมากมายอะไรหรอก แต่ผมว่ามันต้องมีอ่ะให้กับทางบาเยิร์นน่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ข่าวของแมนยูกับชูโปโมติงยังไม่ใช่ครับขอโทษมายังไม่ใช่รายงานมาจาก The Athletic Telegraph หรือนักข่าวคนกลางอย่างโรมาโน่รอติดตามข่าวกันต่อไปเด้อพี่น้องว่าแมนยูจะได้กองหน้า เข้ามาเสริมทีมไหมนะครับในช่วงตลาดมกราคมนี้ในรูปแบบของการยืมตัว ข่าวสุดท้ายของคลิปนี้นะครับเรื่องของอังเดรโอนาน่ารายงานจากคริสวีเลอร์โอนาน่าอาจจะกลับมาในสัปดาห์นี้หากว่าแคเมรูนตกรอบแอฟคอน สถานการณ์ณปัจจุบันนะครับแคเมรูนไม่สู้ดีเอาซะเลยนะฮะ โปรแกรมนัดสุดท้ายไฟบังคับต้องชนะให้ได้สถานเดียวถ้าไม่ชนะก็กลับบ้านและถ้าเกิดกลับบ้านเนี่ยโอนาน่าก็จะกลับมาเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดแล้วทันในโปรแกรม FA คัพที่ต้องยกพลบุกไปเยือนนิวพอร์ตเคาน์ตี้ แล้วถ้าเกิดให้ผมเดานะ โอกาสที่โอนาน่าจะลงเล่นเป็นตัวจริงก็มีนะครับ เพราะต้องไม่ลืมว่าหลังจากนี้เนี่ย ทุกนัดสำคัญกับเทนฮากมากๆ ในการ เรียกแรงศรัทธา สร้างความเชื่อมั่นให้กับทั้งแฟนบอลและก็เซอร์จิม เผลอๆเนี่ยไปเยือนนิวพอร์ตเคาน์ตี้ จัด 11 ผู้เล่นตัวจริงลงเล่น อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ เหมือนอารมณ์ feel แบบใส่เต็มแม่งทุกนัดเลยอะ่ะ เพราะก็เหลือเพียงแค่ 2 รายการแล้วคือพรีเมียร์ลีกแล้วก็ FA ครับถูกไหมครับ ก่อนจากลากันไปนะครับ ผมก็ต้องขอบคุณทุกคนมาก ๆ ที่ไปช่วยเชียร์ทีมบ้าบอลให้กำลังใจ ผมนะครับ แล้วก็เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ในวงการ ส่วนตัวก็ค่อนข้างเสียดายนะ ที่ไม่ได้มีโอกาสลงสนามนะครับ แต่ก็เป็นหนึ่งใน 5 ขุนพลที่ ได้ยิงจุดโทษในรอบชิงชนะเลิศ ชีวิตนี้เตะบอลนะฮะ เข้าชิงแล้วแม่งไม่เว้นต้องดวลจุดโทษ เกือบทุกรอบเลยไม่ว่าจะประถม มัธยม มหาลัยนี่บอลประเพณีก็ ยิงจุดโทษนะ แล้วผมเดินไปยิงคนแรกด้วย <laughs> แต่คือวันนั้นแม่งยิงเข้าไง วันนี้ไปแม่นคาน ตอนเดินไปยิงเนี่ย มันกดดันนะครับ ต่อหน้าผู้ชมหลักหมื่นคนในสนาม ดูไลฟ์สดอีกหลักแสน ยอดวิวย้อนหลังอีกเป็นล้านนะครับ แต่มันก็เป็นภาระหน้าที่ความรับผิดชอบแล้วก็ ทุกคนนะครับ เชื่อมั่นในตัวผม รวมถึงแฟนช่องทุกคน พอเห็นหน้าผมเดินมายิงเนี่ย หลายๆคนก็ มั่นใจว่าผมจะยิงเข้า คือไอตอนที่เดินไปยิงเนี่ยมันยังมั่นใจอยู่นะ แต่หัวเนี่ยดันไปคิดว่า เชี่ยทำไมประตูแม่งเล็กลงวะ จู่ๆโกแม่งก็ค่อยๆแคบลงแคบลง จากที่ แต่เดิมนะครับ ผมกะจะแปรเล่นทาง มันก็กลายเป็นไม่มั่นใจแล้วก็กลายเป็นไปกดดันนะครับ สุดท้ายก็ต้องออกที่คงพอจะเดากันได้ใช่ไหมว่า มันเป็นยังไงใช่ครับ หลังเท้าฮะ ผมนี่ยืนถ่างขาเนี่ยกะแอคแบบพี่โดเลยเฮ้ยยิงเข้านี่กะจะสู้แบบพี่โด พอไปคิดว่าแบบโกแม่งแคบลงเฮ้ยเฮียหลังเท้านี่ก็วะแม่งสวมวิญญาณมาคัดแรดฟอร์เลย ยิงเอาหนักเข้าไว้ พยายามบังคับให้ลูกมัน ไม่ ข้ามคานน่ะแต่ผมลืมไปว่าแม่งมีคานไง เลยกลายเป็นคอนเทนต์นะฮะ crossbar challenge ไมเคิลเบิร์นก็ปลอบใจผมบอกเดี๋ยวเราเตะ crossbar challenge กัน <laughs> แต่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับ เป็นประสบการณ์ที่ดีที่ผมได้มีโอกาสครั้งหนึ่งนะ ได้ยิงจุดโทษนะครับ รอบชิงที่สนาม BG แล้วก็ได้มีโอกาสแชร์ประสบการณ์นะครับ อยู่ในห้องแต่งตัวกับพี่ลีซอธีรเทพวิโนไทยที่เป็นไอดอลนักฟุตบอลทีมชาติไทยคนเดียวของผมนะครับ แล้วก็ใส่เบอร์ 14 เหมือนกันด้วยนะ ผม request ทางผู้จัดไปนะครับ ส่วนตัวผมชอบเบอร์ 14 คือพี่รีซอร์แกใส่เบอร์ 14 อยู่แล้วแต่ว่า ผมก็ขอใส่ด้วยไงใส่ด้วยนะครับ แล้วก็นั่งข้างๆกันเลย เป็น moment ที่ผมจะจดจำไปตลอดชีวิตถึงแม้ว่า แม่งจะแย่ตรงที่ยิงไม่เข้านะ ถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ฝากกระทืบปุ่มไลค์มารัวๆนะครับ ฝากกดติดตามให้กันด้วยเด้อพี่น้อง สามารถคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมนะครับ แล้วก็ฝากสปอนเซอร์นะฮะ ร้าน FS Autograph เพจขายของสะสมฟุตบอลลิขสิทธิ์แท้ 100%ทั้งแบบพร้อมส่งแล้วก็ pre-order สินค้าหลากหลายประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลายเซ็นหุ่นจำลองรูปปั้นโมเดลรูปพร้อมกรอบเสื้อฟุตบอลของที่ระลึกอีกมากมาย สามารถไปเลือกสรรกันได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ช่องทางนะครับ ไว้ที่ปักหมุดคอมเมนต์วิดีโอ YouTube ด้านล่าง เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายจุ๊บๆ